สวัสดีค่ะเมื่อในช่องแม่โจ้ Channel จะพามาทานอาหารและชมบรรยากาศสวยๆนะคะ อยู่ที่ป้าบุญครัวป้าบุญคาเฟ่สาขาห้าบางละมุงนะคะ จังหวัดชลบุรีค่ะพี่น้อง เชิญชมบรรยากาศไปเพลินๆนะแม่โจ้เด้อค่ะ บรรยากาศดีค่ะพี่น้องปลาคาร์ฟนับแสนตัวนะอยู่ตรงนี้ ปลาคาร์ฟเยอะมากเลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลย น้องเป็ดก็มีน้องเป็ด ฟ้าดูน้องเป็ดลอยน้ำ ค่ะมีม้าด้วยนะคะด้านใน
ถ่ายรูปเสื้อเนี่ยเนี่ยเสื้อตัวเดียว
น้องเป็ดลอยน้ำ <laughs> บรรยากาศดีมากเลยค่ะคนก็เยอะ ชมไปเพื่อนๆเด้อค่ะพี่น้องบรรยากาศดี โอ้ปลาอยู่ตรงนี้นี่เอง มากเลย
对对对，喂小鱼的地方，然后那边有很多吃的地方。
ปลาเยอะมากเลยค่ะพี่น้องโอ้ปลาเยอะมีม้าด้วยนะคะ อ้าพี่น้องม้า เพิ่งมาแม่ก็ลูกตาฮักนะคะ
จอยกินปลาไหม
แช่น้ำปลา คุณแช่น้ำปลาให้แม่หน่อยเด้อ สวนอาหารครัวป้าบุญคาเฟ่พี่น้องขางามงาม ไม่มีโต๊ะว่างเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะร้าน โต๊ะเต็มหมดเลย เต็มหมดเลยนะคะ ปลาคาร์ฟเต็มเลยนะคะมองไปเห็น ปลาคาร์ฟนะคะ ซ้ายขวาก็เป็น สวนอาหารนะคะสวยงามพี่น้องจ้ะ บรรยากาศธรรมชาติ มันขึ้นมาจากตรงนั้นนะพ่อเนี่ย เออ ห่อหมกมาแล้วค่ะกับข้าวเริ่มทยอยมาแล้วจ้า ปลาหมึกค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะมากินข้าวกับแม่โจ้ค่ะครัวป้าบุญคาเฟ่จ้า รอกับข้าวไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องก็ทยอยกินไปเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ กับข้าวก็ทยอยมาเรื่อยๆจ้า ทำ
เหลืออีก อีกสามอย่างสี่อย่าง
เยอะอยู่
ชิบหายแล้วจอยกินหมดหรือเปล่า
หมูมันนิดเดียวเอง
จ่อยกินคำเดียวก็หมดแล้วลูกอันนี้โอ้ยดูน้องไก่ไม่ยอมไปไหนเลย
เมื่อสั่งอาหารตอนหิว
เออเขา อันนี้เป็นลาซานญ่าค่ะพี่น้อง ยำหอยนางรมจ้ามาแล้ว
น้ำจิ้มนะ
แต่กุ้งตัวใหญ่อะไร
พ่อตักให้หน่อย ตักเลย โอเคมากค่ะแซ่บๆนะ ว้าวเลย
มะเขือเทศรวมรัก
มาค่ะมากินข้าวนำแม่โจ้เลยค่ะเด้อ ฝั่งนู้นก็เป็นข้าวผัดจ้าพี่น้อง ยำหอยนางรม กุ้งแช่น้ำปลา ลาซานญ่าใส่ชีส ส้มตำค่ะตำไทยกุ้งสด อันนี้ก็เป็นห่อหมกมะพร้าวอ่อน มาค่ะมากินข้าวด้วยกันค่ะพี่น้อง พี่น้องคะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะ คลิปนี้ก็พามาทานอาหารอยู่ที่ครัวป้าบุญคาเฟ่สาขาห้า อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ ฝากช่องน้อยๆของแม่โจ้ Channel ไว้ใน อ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องแน่เด้อค่ะฝากคลิปต่อๆไปนำแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะ ขอบพระคุณมากมายค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเฮงๆรวยๆค่ะขอบพระคุณมากมายค่ะขอสวัสดีจ้าบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ